สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 12 ตุลาคม 2566 นำข่าวที่มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุมาเล่าให้ฟังครับ เพจ Facebook กองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ก็ได้บอก 9 ช่องทางติดต่อ ติดตามข่าวสารด้านผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุข่าวการกู้ยืมเงินจากกองทุนผู้สูงอายุ และรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับ ภาครัฐมีอะไร สนับสนุนหรือเป็นสวัสดิการให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุสามารถติดต่อทาง 9 ช่องทางดังต่อไปนี้โดยที่ ช่วงนี้นะครับ มีข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆที่เป็นข่าวปลอมที่พูดถึงเรื่องราวผู้สูงอายุมากมายแต่มันไม่ใช่ความจริง แต่ถ้าอยากจะรู้ความจริงต้องติดตามข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานรัฐ โดย 9 ช่องทางที่ติดต่อ ข้อมูล กองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพม.ได้มี 1 ครับ เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ www.olderfund.dop.go.th อันที่ 1 เป็นเว็บไซต์นะครับ อันที่ 2 ติดต่อได้ทางโทรศัพท์ กองทุนผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับหมายเลขโทรศัพท์ 02-354-6100 เมื่อโทรติดแล้วฟังสักครู่ต่อ แล้วกด 100 ก็ได้นะครับ 02-354-6100 โทรติดแล้วฟังสักครู่กด 101 ก็ได้ กดต่อนะครับแล้วก็กด 102 ก็ได้นะครับอันนี้กองทุนผู้สูงอายุเบอร์ส่วนกลางเลยนะครับ ต่อไปเป็นทางแฟกซ์ครับหรือว่าโทรสาร หมายเลขโทรสาร 02-354-6107 3 ช่องทางแล้วนะครับ ติดต่อจาก 9 ช่องทาง ช่องทางที่ 4 ครับอีเมลครับ อีเมลก็ ชื่อคล้ายๆกันกับเว็บไซต์นะครับ olderfund@dop.mail.go.th นะครับ ช่องทางที่ 5 Facebook ครับกองทุนผู้สูงอายุ ช่องทางที่ 6 LINE นะครับ ติดต่อทาง LINE โดยเพิ่มเพื่อนทาง LINE สแกน QR Code นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเพิ่มเพื่อนทาง LINE ID @odf.dop ก็จะ ติดต่อข้อมูลข่าวสารกับกองทุนผู้สูงอายุได้นะครับ ช่องทางที่ 7 ดูทาง YouTube ครับชื่อช่อง YouTube ว่ากองทุนผู้สูงอายุนะครับ ช่องทางที่ 8 TikTok @olderfund นะครับชื่อช่อง TikTok นะครับ แล้วก็ Instagram ก็กองทุนผู้สูงอายุ ทั้งหมดคือ 9 ช่องทางที่ กองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แนะนำให้ผู้สูงอายุ ติดต่อ 9 ช่องทางนี้จะได้ข้อมูลจริง เกี่ยวกับภาครัฐที่มีสวัสดิการต่างๆให้ผู้สูงอายุครับ สวัสดีครับ